ใครที่ไม่มั่นใจนะ ก็อยากจะบอกว่า ไม่ได้มีคนสนใจอะไรเราขนาดนั้นหรอก ถึงแบบเขาจะมองเราจะเจอเขาแบบในชีวิตแค่วันนั้นวันเดียวอะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องให้กำลังใจกันนะ จริงๆแล้วการออกไปถ่ายอ่ะ คนเดียวมันต้องใช้ความกล้ามากเลยนะ <laughs> ถ้าว่าแบบ กว่าจะออกมาได้อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ทำ YouTube มาได้แปดสิบกว่า อี พี แล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> อย่ามัวแต่แบบ สนใจแต่การถ่ายโดยแบบไม่ไม่สนใจสิ่งรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็อันตรายนะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำ YouTube เวลาออกมา ถ่าย ข้างนอกคนเดียวก็คือ เราก็จะต้องระวังตัวอะไรอย่างนี้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า <laughs> สถานที่ของเขาว่ามันปลอดภัยไหม แบบว่าเขาได้ ดูแลรักษาหรือเปล่า มันจะ หักหรือว่าเหมือนแบบ พวกตะข่ายอะไรเงี้ย เหมือนใน เหมือนในคลิปอะที่แบบตากแดดนานแล้วก็ไม่ได้บำรุงรักษาอะไรเงี้ย ก็ต้องดูดีๆนะ ดูดีๆก่อนที่จะเดินก่อนที่จะอะไรเงี้ย ยิ่งเวลาคนเยอะๆเราก็ต้องยิ่งระวัง อืม ต้องระวังตัวระวังคนระวังสถานที่ ถ้าคิดอยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่ได้เดือดร้อนใครนะ เราก็ต้องไม่รบกวนคนอื่นด้วย เวลาออกมาถ่าย เราไม่ต้องไปคิดว่าแบบ เฮ้ยเรา ไม่สวยเราอะไรอย่างเงี้ย บางวันเราก็อยากจะ แต่งตัวธรรมดาบ้างหน้าไม่ค่อยได้แต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถึงแต่งไปก็ ก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> อยากพูดอะไรก็ ก็พูดไป ไม่เปื่อย ชีวิตนี้เราอาจจะเจอเขาแค่วินาทีนั้นนะ เขาอาจจะมองเรา ก็แค่แบบเผื่อรู้จักอะไรเงี้ย เออ ใครเผื่อรู้จัก ถ้าเขาไม่รู้จักแต่เขาก็ เขาก็ไม่สนใจเราเองแหละ <laughs>